สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 15 ตุลาคม 2564 นะคะ วันนี้พบกับไปตามเหมือนเดิมนะสำหรับในวันนี้นะคะต้องบอกว่าแอดจะลงแนวทางให้ประมาณ 3-4 คลิปนะคะ เรามาเริ่มดูกันคลิปแรกกันเลยเนาะก็จะเริ่มที่แนวทางของแอดเต้เนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยแนวทางเลขดับของป้าแมวนะคะ มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะ เริ่มที่แนวทางของแอดเต้นะคะสำหรับเจ้านี้นะคะมีท่านหนึ่งขอมาเนาะแอดก็เลยลงให้นะสำหรับในงวดนี้แอดได้มา2ฉบับนะคะ ฝั่งซ้ายเป็นแนวทางบนชุด3ตัว2ตัวนะคะก็จะมี297 097 397 แล้วก็997 นะคะ ชุด2ตัวก็จะมี97 27 37 29 39 09 แล้วก็07 นะคะ ให้เน้นที่ 97 นะคะ งวดนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งขวานี้เนาะก็จะเป็นแนวทางชุด 3 ตัวบนนะคะ งวดนี้ให้มาคือ 997 นะคะ 997 นะ เจ้าไหนที่มี 9 มี 6 นะคะ ก็ให้กันไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกลับหัวนะคะ งวดนี้แอดเต้จะเข้าหรือไม่ แอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บางท่านอาจจะได้แล้วก็ได้นะ เรามาต่อที่แนวทางของพี่ควายนำโชคนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นหลุดเนาะงวดนี้นะคะแอดก็ลงให้เหมือนเดิมเป็นแนวทางชุด2ตัวบนล่าง4หางนะคะ ก็จะมี 42 49 52 แล้วก็59 นะคะ 42 49 52 แล้วก็59 ใครรอใครตามหาอยู่ไหมคะ พี่ควายนำโชคนะคะ แอดนำมาฝากกันเนาะ เรามาต่อที่แนวทางของคู่โต๊ดบนล่างแอดนางฟ้านะคะสำหรับในงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันเนาะก็จะมี 6 4 6 5 6 6 7 4 7 5 7 6 8 4 8 5 แล้วก็ 86 นะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นหลุดนะคะ งวดนี้นะแอดก็ลงให้เหมือนเดิมเผื่อว่าใครรอหรือว่ากำลังตามหาอยู่นะ เรามาต่อที่แนวทางของคุณวุฒินะคะสำหรับงวดนี้นะแอดได้มา3ฉบับนะฝั่งซ้ายนะคะเป็นแนวทางล่างเด่นอยู่ที่9กับ4เนาะให้2ตัวมาคือก็จะมี29 41 89 แล้วก็49นะคะให้เน้นอยู่ที่89กับ49เนาะสำหรับ89หาซื้อกันได้ไหมแอดหาซื้อไม่ได้เนาะก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ซื้อ86แทน <laughs> แอดก็ซื้อ86แทนนะคะ เรามาดูต่อมาฉบับที่2นะฉบับกลางนะคะก็จะเปลี่ยนแนวทางเด่นล่างมาตัวนะคะก็คือ9 0 3นะคะเห็นไหมคะตัวเล็กไหม แล้วก็ฉบับที่3นะคะก็จะเป็นแนวทางล่างเด่นล่างเดินยาวนะคะให้มาคือเลข4กับเลข7นะคะงวดนี้จะเข้าหรือไม่แอดนำมาฝากกันนะคะแนวทางของคุณวุฒินะคะคุณวุฒินะคะไม่ใช่คุณวัดเนาะ <laughs> เรามาต่อที่แนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงนะคะ สำหรับในงวดนี้เขาบอกว่าให้วิ่งบนมี4เนาะให้ชุด3ตัวมา1หางก็คือ149นะคะ149แล้วก็ระวังเบิ้ลนะคะระวังเบิ้ล144 944แล้วก็114ด้วยนะคะส่วนชุด2ตัวคู่โต๊ดนะคะก็จะมี1449แล้วก็19นะคะแนวทางล่างให้เด่นอยู่ที่2เนาะให้2ตัวล่างมาคือ32กับ42นะคะงวดนี้จะเข้าหรือไม่แอดนำมาฝากกันนะแนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของคุณนิงนะคะสำหรับในงวดนี้คุณนิงให้มาแนวทางบนเด่น9นะคะให้2ตัว3ตัวมาก็จะมี91 92 94 95 99 191 192 195แล้วก็199นะคะส่วนแนวทางล่างเด่น7เนาะให้2ตัวมาคือ73 74 76 78แล้วก็77นะคะงวดนี้จะเข้าหรือไม่แอดนิงนะคะแอดนำมาฝากกันนะ เรามาต่อที่แนวทางเพิ่มเติมของคุณไผ่มหาหิงซึ่งเป็นแนวทางชุด2ตัวบนตรงนะคะงวดที่ให้มาคือ50 59 58 60 69 68 70 79แล้วก็78นะคะสำหรับแนวทางของคุณไผ่มหาหิงนี้นะคะแอดลงแนวทางล่างไปแล้วนะคะฉบับนี้เป็นแนวทางบนตรงนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของศิษย์หลวงพ่อแดงนะคะสำหรับผู้ที่แล้วแอดต้องบอกว่าเข้าเฉพาะแนวทางเลขวิ่ง7นะคะ สำหรับในงวดนี้เขาบอกว่าให้วิ่ง5รอง1เนาะแล้วก็ให้ชุด3ตัว2ตัวมาก็จะมี6 5 1 5 1 1 5 8 1 5 6 1 6 5 4 1 1 8 5 8แล้วก็11นะคะศิษย์หลวงพ่อแรงศิษย์หลวงพ่อแดงนะคะ <laughs> งวดนี้จะเข้าเฉพาะในทางเลขวิ่งหรือว่าเข้าเลข2ตัว3ตัวดีนะคะเรามาลุ้นกันเนาะ เรามาต่อที่แนวทางของ คุณอินทร์เทวนครเพิ่มเติมเนาะเป็นแนวทางเลขเด่น10หน่วยล่างนะคะสำหรับในงวดนี้ให้มาคือ6 9 4 7 2 6 9 4 7 2สำหรับงวดที่แล้วนั้นแอดลงให้หรือเปล่าคะ แอดลงให้หรือเปล่าเนาะ ต้องบอกว่าสำหรับงวดที่แล้วนั้นแอดไม่ได้ลงให้นะคะงวดนี้นะคะก็ให้มาแนวทางเลขเด่น10หน่วยล่างอยู่ที่6 9 4 7 2นะคะ6 9 4 7 2งวดนี้จะเข้าหรือไม่แอดนำมาฝากกันนะ เรามาต่อที่แนวทางของเลขลับเฉพาะกองสลากนะคะเป็นชื่อนะคะเป็นชื่อซองนะคะสำหรับในงวดนี้นะให้แนวทาง2ตัวบนล่างมาก็จะมี1 2 1 6 5 3 5 8 9 1แล้วก็94นะคะก็ระวังนะระวัง9กลับหัวไปถูกด้วยนะคะระวังด้วยนะ มาต่อที่แนวทางเพิ่มเติมของคุณขวัญนะคะ ซึ่งเจ้านี้แอดลงให้ไป2ฉบับแล้วใช่ไหมคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ2ฉบับนี้นะเพิ่มเติมนะคะ ฝั่งซ้ายเป็นแนวทางเด่นบนนะคะ งวดที่ให้มาคือ 63 64 65 73 74 75 93 94 แล้วก็ 95 นะคะ ให้เน้น2ตัวบนอยู่ที่ 6 4 6 5 7 4 แล้วก็ 75 นะคะ แล้วก็ฝั่งขวานี้เป็นแนวทางเด่นล่างนะ ก็จะมี 21 27 28 51 57 58 81 87 88 91 97 แล้วก็ 98 นะคะ ก็ให้เน้น2ตัวล่างอยู่ที่ 21 28 51 58 81 87 91 แล้วก็ 98 นะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบไม่เน้นให้เนาะก็เลือกเอาที่เราชอบเลยนะคะสำหรับแนวทางของคุณขวัญนะคะลุ้นกันนะ เรามาต่อที่แนวทางเพิ่มเติมของคุณปลื้ม KK นะคะ ต้องบอกว่าเจ้านี้แอดลงให้เป็น1ฉบับแล้วนะคะ ฉบับนี้เพิ่มเติมนะคะ ให้มาคือ 5 6 9 9 6 5 6 9 6 5 9 2 แล้วก็ 29 นะคะ งวดนี้จะเข้าหรือไม่คุณปลื้มนะ แอดนำมาฝากกันนะคะ ฉบับนี้เป็นฉบับที่2นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางใหม่ของแนวทางวัดกุดแห่พัฒนารามนะคะ งวดนี้ให้มาเนาะก็จะมี 105 247 79 39 แล้วก็ 55 นะคะงวดนี้จะเข้าหรือไม่แอดนำมาฝากกันนะ วัดกุดแห่พัฒนารามนะคะ ต่อที่แนวทางใหม่นะคะ คุณแอมหรือเปล่าเนาะ คุณแอมเนาะอ่านว่าแอมใช่ไหมคะ สำหรับในงวดนี้นะคะ ให้มาแนวทางชุด3ตัวแล้วก็2ตัวนะคะแนวทางบนนะคะก็จะมี 2 7 4 7 7 4 แล้วก็ให้ฟัน2ตัวอยู่ที่ 74 นะ ส่วนแนวทางล่างให้มาคือ 52 กับ 92 นะคะ ก็ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือไม่ แอบไปเจอมาจากไหนก็มาฝากกันนะคะ มาต่อที่เจ้านี้เลยนะคะ รวยนะคะ รวยนะ สำหรับในงวดนี้ให้มาคือ 04 75 47 14 043 751 แล้วก็ 354 นะคะ ตัวนี้เลข 4 นะคะ ตัวนี้คือเลข 4 นะงวดนี้จะเข้าหรือไม่ บางใครบางคน <laughs> บางคนอาจจะตามหาอยู่ก็ได้นะคะ อาจนำมาฝากกันนะ มาปิดท้ายที่แนวทางเลขดับของป้าแมวนะคะสำหรับผู้ที่ร้านนั้นนะคะ ดับ 10 รักแรกพบนั้นไม่ผ่านนะคะ เพราะว่า 7 ไปอยู่ที่หลัก 10 เลยใช่ไหมคะ สำหรับในเนื้อคนนี้นะคะ ก็ให้ดับ 10 รักแรกพบอยู่ที่ 9 นะ ดับ 10 ดอกแก้วอยู่ที่ 4 นะคะ แล้วก็ให้ดับหน่วยบนดอกชบาอยู่ที่ 3 นะคะงวดนี้จะผ่านทั้ง2ฉบับหรือไม่เรามาลุ้นกันนะคะสำหรับทางเลขดับของมาป้าแมวนะคะ ใครที่ชอบในทางเลขดับนะแอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะแอดก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกแนวทางเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแอดจะได้มีกำลังใจที่จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะ สวัสดีค่ะ